สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์นะครับ การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และท้ายที่สุดนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้นะครับ แล้วก็มีการประกาศผลออกมาแล้ว และผลออกมาว่าไม่ผ่าน และท่านได้ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับ ตามขั้นตอนนะครับที่ท่านดำเนินการไว้ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ หรือยื่นอุทธรณ์ผ่านหน่วยรับลงทะเบียนก็ตามนะครับ วันนี้นะครับ สิบสอง มิถุนายนก็เป็นกำหนดการแล้วครับว่าวันนี้ทุกท่านที่ยื่นอุทธรณ์ไว้สามารถที่จะตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์ได้แล้วนะครับ โดยช่องทางการฟังผลการยื่นอุทธรณ์นั้นก็เหมือนเดิมครับ ท่านสามารถฟังผลการยื่นอุทธรณ์นะครับ ได้ทั้งทางเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนนะครับ ก็คือเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th นะครับ และช่องทางผ่านทางหน่วยลงทะเบียนนะครับ ท่านก็สามารถตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานคลังจังหวัด กรุงไทยธกสออมสินที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยานะครับ สามารถตรวจสอบผลได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เมื่อผลออกมาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ผลออกมาว่าผ่านนะครับ ท่านจะต้องรีบไปยืนยันตัวตนนะครับ โดยมีระยะเวลานะครับ การยืนยันตัวตนนั้นจริงๆแล้วสามารถยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้นะครับมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนทันภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ ท่านจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง เดือนหน้าก็คือ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งสิทธิ์ในการใช้ซื้อของเดือนละ สามร้อย บาทนั้นสำหรับท่านใดที่ยืนยันตัวตนทันภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนั้น ท่านจะได้รับการทบเงินเดือนละ สามร้อย ย้อนหลังไปจนถึงเดือนเมษายนเลย ก็หมายความว่าทบย้อนหลัง สาม เดือน และยังได้เดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือนกลายเป็น สี่ เดือนก็เท่ากับว่า สามร้อย คูณ สี่ เดือนก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ฉะนั้นกลุ่มของคนที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะครับ และท่านได้ไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ท่านจะสามารถนำบัตรประชาชนนะครับ ไปเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยมีวงเงินถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท ที่จะสามารถใช้ได้ภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ยืนยันตัวตนไม่ทัน ก็คือยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนไป จริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียสิทธิ์ เพียงแต่ว่าท่านจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ช้าลงไปอีกหนึ่งเดือน ก็คือไปเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง สิงหาคม เท่านั้นยังไม่พอครับ ท่านจะไม่ได้รับการทบเงินย้อนหลังเลยแม้แต่เดือนเดียว เท่ากับว่าท่านจะได้รับแค่เดือนละ สามร้อย บาทของเดือนสิงหาคมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งระยะเวลาการยืนยันตัวตนนั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เพิ่งจะอุทธรณ์ผ่านนะครับจะรวมถึงทุกคนที่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะครับฉะนั้นแล้วทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนและผู้ที่ผลออกมาว่าอุทธรณ์ผ่านในวันนี้นะครับท่านจะต้องรีบไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะเสียสิทธิ์นะครับการได้รับเงินย้อนหลังถึงสามเดือนเลยนะครับ และสำหรับกำหนดการนะครับการจ่ายเงินสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนี้นะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งวันก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านจะได้รับเงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทจากเบี้ยความพิการนะครับโดยสองร้อยบาทนี้จะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์แต่ว่ามีบัญชีที่รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการนั้นสองร้อยบาทแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่มีแม้กระทั่งบัญชีธนาคารเลยก็คือเวลาที่รับเบี้ยความพิการนั้นก็รับเป็นเงินสดอันนี้เดี๋ยวจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านนะครับท่านสามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือแจ้งไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับในส่วนของมาตรการความช่วยเหลือต่างๆหลังจากนี้ไปนะครับก็คงจะต้องรอนะครับรัฐบาลใหม่ที่จะมีการจัดตั้งเข้ามาทำหน้าที่นะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับจะไม่สามารถอนุมัติสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมได้จนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ